อานประโยคาวาจจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมาฐานแต่เทาว่าจะได้นำเอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกับบรรดาท่านทังไลเพื่อเป็นการศึกษาตั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรก มีจริงตามพะบาลีแต่ได้ว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายาก <c oughs> ทั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมาในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมาไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ย่อมมีความจำเป็นที่คนจะเชื่อบางไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประนามบุคคลพู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดี <c oughs> ท,ทดีๆแล้วความรู้ในพระาศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มอบหมายวาให้แก่พวกเราครบถ้วนตอนนี้เพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง <c oughs> สวรรค์มีจริงพรหะมโรคมีจริงระนิพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายังไม่สิ่งกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริง <c oughs> ใ,นในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระพู้มีพระพาคเจ้าไม่ด้ทงงกล่าวลอย,ลอย ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วที่พายตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อ,น <c oughs> อันนี้ไว้สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ ว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าจัดเจ้าตัด,แล,ด,ด,ดแล้วสมเด็จพระู้้้มีพระภ้าเจ้าแล้วสมเด็จพระประทีตแก้วทรงแนะนําว่าจงจงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้นีบบนน่องค์สมเด็จพระจินท์ีทรงแนะนําพวกเราไว้แต่ด้วว่าทนาหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภ้าคเจ้าทรงตัดไว้จริงทุกอย่างซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนโมยิทธิซึ่งจัดว่าเป็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว,ว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอธิษสมานากายไปในภพต่างๆได้แ <c oughs> ต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนมยิทธิเราสามารถจะยกอธทิสมานากายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก,ก็ได้หรืออยากจะทราบว่าพระพนิพพานสูญหรือไม่สูญ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระชินศสีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไปบอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสู่ว้ด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามเราก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวเพียงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควรดัง <c oughs> <c oughs> นั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะบิสุสมนเณนทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังพากันฝึกรกรรมฐานแล้วฝึกปนโนมยิธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่มก็มีหลายท่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมฐา,านกองนี้คือมโนโมยิธิสามารถท่องเที่ยวไปในพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรมโรคได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้ว <c oughs> นี่การปฏิบัติถือว่าคำกันฟังคำแนะนำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ ไม่ใช่พอรับฟังคำแนะนำและเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทานที่ดีแล้วต้องพิสูจน์ตามคำแนะนำของพระโอค์เพราอนันว่าเวลานี้คณะของเราคำว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกัน ก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในพบต่างๆก <c oughs> ็ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วพระธรรมคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนแล้วมีความจริงฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มโนยิธิจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริง ยิงได้นำมาเรื่องนรกเอาเรื่องสวรรค์เรื่องพรมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้ในจงอย่าลืมว่าการแนะนํานี้เป็นแต่เพียงหัวข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดออกเกินไปเหมือนกับคําว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริง,รงๆอะไระไรายละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจริงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วก็ไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไง จรงจะเขามีความเข้าใจในไทยจริงๆ <c oughs> เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาท่านพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็งว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอรรมพมบทร,รู้สึกยาวไปสักนิด วันนี้ก็มาขอพูดถึงยมมโลกยานรกเพราะนรกคุ้มใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตัดไว้ถ้าถ้อยคำนี้กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนะักก็ขออภัยด้วยเพื่านำบาลีมากลางอ่านให้ฟังทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่า คนพ,พูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกลา่าวมากล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังฟังแล้วปฏิบัติตามสําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิพึงทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทาน เมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสียเวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาแต่ว่าเวลาจะเข้าทำเจิตให้เข้าถึงมโนยิธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไว้เป็นสำคัญตั้งใจว่าให้เป็นเอกคตารมกับเบคขารมจะพบความจริง ต่อต่นี้ไปก็จะขอนำโยมอโลกิยานรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธมริษัต์ชายหญิงและบรรดาพิสุสมัมเณนคํามโยมอโลกิยานรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกเวทนาโทษในมหานรกใหญ่และอุสุธรนรกดังกล่าวมาแล้ว หากว่ากรรมยังไม่สิ่งก็จําจะต้องไปเสวยกรรมนนรกอีกต่อไปซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลกพิญะนรกก็ยมโลกพิญะนรกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุธนรกไปเป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้งแปดขุม ท่านกล่าวว่านรกใหญ่ทั้งแปดขุมแต่ละขุมก็มียม,มาโลกเยียนนรกเป็นบริวารรอบในเบื้องหน้าสิบขุมในเบื้องหลังสิบขุมทิศขวาสิบขุมทิศซ้ายสิบขุมรวมสี่ทิศก็เป็นสี่สิบขุมพอดีนี่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียกกันว่ายม,มาโลกเยี่ยนรกร้อมสี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไป ว่ามาหานรกใหญ่แปดขุมขุมหนึ่งหนึ่งมียมโลกี้นรกร้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวารชั้นนอกสี่สิบขุมจึงรวมเป็นยมโลกี้นรกทั้งหมดสามร้อยี่สิบขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกยมโลกย้นรกออกไว้ดังนี้นี่ท่านจัดไว้วันหนึ่งล้อมรอบสันชีพระนรก สี่ <Walker> สิบขุลมล้อมรอบการสุตตะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบสังคาตานรกสี่สิบขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรกสี่สิบขุมล้อมรอบมาขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรกสิบขุมสี่สิบขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบตาปะมหานรกสี่สิบขุม ล้อมรอบมาหาตาปะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบอเวจีมาหานรกสี่สิบขุมรวมเป็นยมมโลกพยยนนรกทั้งหมด3ามร้อยยี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปว่าจะขอกล่าวแต่เพียงยมมโลกพยันรกสิบขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้น คือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้วแล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่งสี่ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยม,มโลกเยีนรกอีกสิบขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้งสี่สิบขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ที่ก็ดักบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมต้องผ่านยม,มโลกเยีนนรกสิบขุม ท,ท่านนี้ท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมมากวกิยลสกอื่นๆก็ดีและยมมารวกิยนรกที่ล้อมรอบปริวารในมหานรกอื่นๆก็ด,มมกกนนกกดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกข์โทษเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็พเพียงว่าเป็นการเสวยทุกข์โทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าทิศล้อมสันชีพานรกก็มเบาลงบ้านหน่อย ล้อมกาลสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังขารตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อยล้อมรอบโลวะนรกโลโลรุวามหานรกก็หนักไปอีกหน่อยล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีกนิดมหาโลวะมหานรกนะขมที่ห้าเนี่ยยมมหาโลรุวะมหานรกสําหรับขุมที่สี่เดี๋ยวล้อมรอบโลรุวะนรลกโลรุวะมหานรก ขุมนี้ห้าดีมีมหาหน้ามหาหลังล้อมรอบตาปานรกก็นหนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านละสิบขุมท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันจากนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียงสิบขุมเพียงทิศเดียวก็ไปทราบว่ายมโลกพิยรกในขุมอื่นๆในชั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมด ก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบาวกว่ากันถ้าจำแนกบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกคุ้มใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมายมโลิยานรกนแยกโทษแปลว่าโทษน้อยลงไปไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างคือหนึ่งโลหะคุมพีเป็นโทษจากปานาติบาตในการฆ่าสัตว์ชีวิต สองชิมพลีนรกเป็นโทษจากการเมศมิชาจารสามอสิกนักขาน,นรกเป็นโทษจากการลกขโมยกธินาทานสีตาปะตามโพธกะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมไรห้าอายุคุระน,นรกเป็นโทษจากการดีไรหกปัสกะปัพตานรกเป็นโทษจากาาการโกง เจทุสานรกเป็นโทษจากคนที่ทคิดคดโกงเขาปาสิตะโลสิตะนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณีเก้าสุนขานรกเป็นโทษจโทษจากการปากร้ายดาบิดามันดาดาสมณะชีพรามสิบยันตะภาสนานรกเป็นโทษทำลายคู่ครอง นี่พูดทีซ้อมสามีซ้อมพัญญาเะระวังให้ดีนะก็มีนรกสําหรับเก็บไปเหมือนกันนี่ท่านมาขอขยายความนนรกสิบอย่างสิบขมแต่ด้อย่างนั้นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกว่าโลหะคุมพีสำหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปานนาธิบาทสมเด็จพระบรมโลก,กัน,นาทรงบรรยายไว้ดังนี้โดยย่อ เอวยอยมโลกยานรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะกุมพีในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดร้าอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่มีนายในเรียบบานมีร่างกายใหญ่โต จับสัตว์ผู้พระเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พระตั้งใจมาที่ตั้งใจมาเขาวากรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้พรผู้พัดมาทำไมอย่างนั้นนะเพราะว่าตามท่านอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปมีบาปที่ทำไปแล้วเขาว่าจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยอให้ความ แล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนะรกนั้นเวลาโอ้ไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำในน้ำที่อยู่ในหม้อเหล็กเนี่ยก็ขอที่บายให้ฟังเพาความจริงมันไม่ใช่น้ำในแะม่น้ำหรือว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำปปาน้ำในหม้อนะรกขุมนี้ได้โปรดทราบว่ามันเป็นน้ำโลหะ ถ้าไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระแล้หล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหจะจนเป็นน้ําแล้วก็เทใส่เบา้าสภาพของน้ําในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นไอห,หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ําก็เป็นน้ําโลหะก็ลหลับตานึกดูทีนะว่าน้ําธรรมดาน่ะมันร้อยขนาดไหนเจ,ะจะน้นานจํานรกที่มีคนนี้ไม,ม,ม่มีความร้ายยิ่งกว่า แล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะนั่งนึกสภาพมันน้ํำม่คข้นขนาดนั้นเป็นน้ำํำโลหะย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเพราถูกก็เสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ํำที่ร้อนๆหรือเอาน้ามันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอานื้อหมูเนื้อปลา ที่สดสดเป็นใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> ต่้นกล่าวต่อไปว่วาสัตว์ในโลกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบทั้งหมดทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาลถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทํามาไอ้สิ้นกรรมนี่นรก ยม,มโลกยนรกคนดีเนื้อว่านรกบริวารคนดีท่านไม่มีกําหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่แต่นี่ไม่แยกกันไว้ไว้การฆ่าสัตว์แต่ชีวิตตบยุงคนดีฆ่ามดคนดีฆ่าเล่งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านเดียกันที่มีความรู้สึกประหลาดคิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ นี่ก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาต้องหลายเราใน,นเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทําร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทําถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้วมันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุคคลที่เปื้องทุกมันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรม แต่ที่ไหนได้เลยท่านอย่างหลายบรรดาสัตว์นั้งหลายเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนีนแสดงว่าสัตว์นั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อฟรีชีพเพื่อเลี้ยงชีพของเราเป็นอาวุธเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันมาพูดกันต่อไปท่านก็กล่าวว่านายนิรยาบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนลุกเปลวไฟ ไล่ตรวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชี่กนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาศีรษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงล <c oughs> องคิดดูนะ <c oughs> โทษปาณาติบาตมีความเป็นมีและมีกำหนักขนาดไหนคิดเอาก็แล้วกันได้รับความทุกข์ทรมานทั้ง ทั้งทางกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่านตอบว่าคนท่านกล่าวถือว,ว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่สัตว์ในรกทั้งหลายในร้าที่หัวด้วนไอหัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่นายนิติบาลก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทำแบบนั้นรัดเข้าไปแต่วัดเข้ามาแล้วก็รัดบิดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล็งโกโก้กตามนายของกรรมตลอดเวลาเป็นอาวัศสตั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จึงกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจกลับมาถามว่าเมื่อไราจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาท่ามานได้บอกไว้ตามที่พูดไปอย่างนี้มันเป็นเรื่องยอ่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนยิทธิลองไปเที่ยวดูปอะไรแต่ว่าอย่าลืมคําสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุรามุนีเจดี JD, สถานก่อนไปนมัสการองค์สมเด็จพระชินวรศึกธิาธรรม แล้วจงอย่าความรู้นี้ไปโอ,โอ,โอ้อวดกับชาวบ้านถือตัวเราเป็นผู้พิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมณทิทิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุลาม,มนีเจดี JD, สถาน ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระจิตพิจิตมานที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึงศึกษาแล้วต่อไปจะไปทไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพเป็นยังไงผมไม่บอกท่านนั่นนรก อย่างโลหะกุมภพีร์นี่เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิตพิสดารถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมันเนรที่ได้มโนยธิไปศึกษากันเองกันเลยกันจะได้รู้ชัดนี่กล่าวกันตามไปพตามพระบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ทรงตัดว่ากรรมที่นำมาเสมอทุกขโทษในนรกนี้ ก็ได้แต่กรรมที่เป็นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทําการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นจับเอาสัตว์เป็นเป็นมาใส่ลงในหม้อน้ําร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็เอามากินเป็นอาหารบ้างหรือไม่เช่นั้นก็ทําความชั่วย,ยาบอย่างอื่นก็ไดกระทำร้ายชีวิตเขาทําร้ายร่างกายเขาถ้าว่าอยังไง ควรจะเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่บอกว่าทําความชั่วยอย่างอื่นเมื่อไปเสเวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสำนึกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลบาปที่ตนติดอยู่ในจิตในจิตค่อยคลายลง ยิงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะคุมพีในระกคุมนี้อ่อถ้าอย่างนี้ก็พอนึกออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ฆ่าพระราชวีดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะดีค่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นผ่านแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติศัตรูประกษักริย์ กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปในการกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความหลงไหลใฝ่ฝันในการคบกนผ่านก็คือเทวทัตต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอเข้ามาโทษแน่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคในด้านของการทำลายชีวิตปิดาแล้วก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็ตนต้น ช่วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจัดที่ทำสังฆยาาร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นว่าโทษท่านนั้นหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดาก็กลับมาตกแค่โลหะกุมพีนรกขุมนี้นี่เป็นเข้าใจว่าเมื่อบคุคคลนั้นหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลัง เข้าใจว่ากรรมที่ทําตัวทํานั้นมันเลวเกินไปกับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายเมีารมผ่องใสพผ่องแผ้วจะหมายความว่าก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทําความชั่วและจะได้ทําใจของตัวให้น้อมไปในด้านผู้สเช่นพระเจ้าอัชาติศัตรูตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมาหานรกก็มาตกขุมนี้อันนี้จากันไว้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี